ในแต่ละวันทุกๆเช้านะคะ พี่ตุ่มก็จะมาทำอาหารให้ลูกสาวค่ะ อย่างวันนี้เนาะก็จะทำไข่เจียวราดข้าวสวยค่ะทุกคน และเช้านี้อาหารเขาก็จะมีแค่แพนเค้กนะคะ หรือไม่ก็ไข่เจียวแค่นั้นเองค่ะ ทานง่ายๆเนาะ คือทานได้นิดหน่อยนี่ก็ให้เขาทานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาว่าไม่ค่อยหิว แต่ว่าพี่ตุ่มก็จะให้เขาทานเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือเขาจะไม่มี energy ในการเรียนหนังสือนะคะ หลังจากที่ทำอาหารให้ลูกเสร็จเนาะ วันนี้พี่ตุ่มก็จะมาส่งการบ้านให้คุณครูนะคะ เพราะว่าทำไว้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ก็เหลือแค่ส่งเข้าไปในทาง Teams นะคะพอทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว คราวนี้พี่ตุ่มก็มาโรงเรียนค่ะ วันนี้เนี่ยไม่มีเรียนหนังสือนะคะ แต่ว่ามีงานกลุ่มค่ะ มาถึงโรงเรียนนะคะ ก็มีเพื่อนมานั่งรอแล้วค่ะหนึ่งคนนะคะ วันนี้ก็มานั่งที่คาเฟทีเรียนะคะ อากาศวันนี้คือทุกคนค่อนข้างหนาวเลยค่ะ ติดลบ 8 องศาเนาะ คือแล้วก็มีหมอก น้ำแข็งนี่คือแบบว่าเกาะตามต้นมงต้นไม้ แล้วก็ตรงพื้นถนนนี่ก็คือลื่นมากเลยเนาะ พอมาถึงคาเฟทีเรียนะคะ คราวนี้เราก็แบ่งงานกันค่ะ หลังจากที่พี่ตุ่มได้รับงานแล้วเนี่ยพี่ตุ่มก็มาเมืองเออร์โบรอีกค่ะทุกคน วันนี้มาทำธุระที่เมืองเออร์โบรค่ะ ช่วงนี้นะสวีเดนก็จะมืดเร็วหน่อยค่ะ ที่เห็นมืดๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแค่4โมงเย็นเองค่ะทุกคน วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ